อาบน้ำให้หมาเสร็จหรือยังนี่
เสร็จแล้วค่ะ
อาบทั้งสองตัวเลยไหม
ก็อาบทั้งสองตัวนั่นแหละ
สวัสดีครับ แฟนคลับ เอฟ ซี ช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับผม
สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่อง Family สีไพร
ครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับ ก็ไม่ได้ไปไหนนะครับอยู่กับน้องฟิล์มนะครับผม สนุกไหมครับมาบ้านช้างเสาร์อาทิตย์นี่
ก็สนุกค่ะ
วันนี้เห็นว่าจะไปกลับบ้านแต่วันเหรอครับ
ใช่
ไปทำอะไร
ไปดูแมว แล้วก็ไปซักผ้า
<laughs> ไปดูแมว ให้กินข้าวไหมแมวนี่
ให้กินอาหารแมวไง
เสาร์อาทิตย์หน้าพาน้องมาหน่อยเด้อ
กลัวหมากัด
ไม่กัดหรอกเอาไว้
ไม่ได้นะลูกต้องขังไว้ในบ้าน
บนบ้าน คุยกันนะครับผม ตามประษาพ่อลูกคนเลี้ยงช้าง
ต้องเอาไว้บนบ้านนะห้องพระไอ้นาง
เป็นยังไงครับเรียนทุกวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ ก็เรียนไม่รู้เรื่อง เรียนรู้เรื่องบ้าง
ยากไหมครับ
ไม่ยากเท่าไหร่
พอไปได้เนาะ
ก็ไปได้อยู่
ไม่เป็นไรครับขอให้เสมอภาคเสมอปลายไม่ต้องเก่งมากขอให้จบส่งงานส่งอะไรก็ถือว่าดีแล้วมีความรู้สึกอย่างไรครับถ้าอยากจะเรียนจบสูงแค่ไหนเนี่ยพ่อถามหน่อย
ก็อยากจบมหก
ไม่อยากต่อมหาลัยอะไรเหรอ
ก็อยากต่ออยู่ค่ะ
ในใจเราอยากเป็นอะไรครับอยากเรียนเป็นอะไร
ยังไม่ได้คิดเลย
พอบอก พอบอก เอฟ ซี ได้ไหม
ยังไม่ได้คิดเลย
อ๋อยังไม่ได้คิดเลยแต่ก็อยากเป็นหมอไหม
ถ้าหมอคนไม่อยากเป็น
สัตวแพทย์น่ะ
ก็อยากเป็นอยู่นิดนึง
อืมดีครับดีดีดี เอฟ ซี ฟังทั่วโลกแล้วนี่เวลาไปโรงเรียนอย่างนี้คิดถึงน้องสุพรรษาไหมลูก
ก็คิดถึงอยู่ค่ะ
ให้พ่อถามหน่อยจุดเริ่มต้นที่ รักกับสุพรรษาเนี่ยแบบ สุดๆเลยในช่วงไหน
ก็ช่วงปิดเทอมช่วงโควิดตอนแรก
ไปทำอะไรให้น้องติดขนาดนั้นอ่ะเพราะว่า แต่ก่อนเขาติด น้องฟูจิมากนะครับแต่ว่าพักหลังมานี่ ไปเล่นอะไรกันถึงได้ติดกันขนาดนั้นครับคุณพ่อยังไม่รู้เรื่องเลย
ๆก็ ก็ให้เขากินขนมกินอะไรอย่างนี้ทุกวันแล้วก็ ไปหาเขาทุก ตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ย
เริ่มที่แรกเลยล่ะใช่ไหม
ใช่ค่ะตอนเช้าก็มาหาน้องตอนเย็นก็มาบอกฝันดีอะไรอย่างเงี้ย
จะมากอดเขา
ค่ะ
แล้วปฏิกิริยาที่เขาเริ่มเริ่มติดหนูน่ะติดตอนไหนเริ่มเริ่มที่จะติดเลยอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ก็เล่นแบบนี้ประจำอยู่แล้ว
ก็เริ่มติดมา ประทับใจ อะไรที่สุดเกี่ยวกับสุพรรษา
ก็เสียงค่ะ
เสียงอ้อนเหรอ
ค่ะแล้วก็แววตา
แววตาน้องเนี่ยนะสื่อกันได้เลย แววตาเขาสัมผัสกันได้เลยเหรอ
ค่ะ
อ๋อ จุดประกายนะครับ จุดเริ่มแรกที่ พี่ฟิล์มกับสุพรรษาเขาติดกันนะครับ พี่ฟิล์มก็ได้เกินๆไปนะครับผม ให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันนะครับว่า สุพรรษาเริ่มติดตอนไหนยังไงนะครับผม แต่ก่อนติดน้องจิมากนะครับแต่ว่าพักหลังจินี่ไม่ค่อยไปเล่นด้วย พี่ฟิล์มก็ไม่ค่อยเล่นนะครับแต่ว่า ก็มาเสาร์อาทิตย์ก็ไปกอดไปได้นี่แหละครับ รู้สึกไว้ไหมว่าเขาชอบผู้หญิงด้วยกัน อืม แล้วน้องฟิล์มไปโรงเรียนเนี่ยมีคนถามเกี่ยวกับสุพรรษาไหม
ก็มีพวกเพื่อนๆค่ะถาม
ว่าช้าง เฮ้ยตัวเองมันติด ติดเองได้ไงอย่างเงี้ยถามอย่างนี้เลยเหรอ
ก็ถามบ้าง
เขาไม่สงสัยแล้วว่าช้างติดคนติดยังไงอย่างนี้ประมาณนี้
ก็ไม่สงสัยนะคะก็ถามเฉย
อ๋อแล้วคุณครูอะไร
ๆคุณครูก็ถามอยู่ค่ะ
แสดงว่าเขาก็ดูช่องอยู่เนาะ
ก็ดูบ้าง
<laughs> รับชมรับฟังกันนะครับผม กับวันหยุด ทำไมน้องฟิล์มกับสุพรรษาถึงได้ติดกันขนาดนี้นะครับผม ถ้าน้องไปโรงเรียนได้คงจะ ไปได้ไปด้วยแล้วเนาะ <laughs> ช้างนี่จะติดคนนะครับ จนถึงตอนโตนะครับถึงโต เป็นหนุ่มเป็นสาวก็ยังติดนะครับยังจำได้นะครับสัญชาตญาณของช้างสัตว์ใหญ่เนี่ย แล้วก็หวงด้วยนะครับหวง จะปิดเทอมง่ายไหมครับนี่
ไม่น่าจะมีปิดนะ
อืม เรียนหนักไหมครับ
ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่แต่งานเยอะ
เป็นไปได้ไหมถ้าพ่อจะเอาสุพรรษาไปเยี่ยมที่โรงเรียนนี่เป็นจะเป็นยังไงบ้าง
ไม่รู้เหมือนกัน
คนจะแตกตื่นไหมเด็กนักเรียนเยอะขนาดนั้น คงจะเอาไปยากอยู่นะครับเพราะว่า ช้างติดคนนี้เอาไปยากนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปหาสุพรรษากันดีกว่าครับ เนาะเพราะว่าวันนี้ก็ จะได้ กลับบ้านแต่วันหน่อยครับมีทำอะไรซักเสื้อผ้าเหรอลูก
ก็จะไปซักเสื้อผ้าแล้วก็
ฟิล์มจะไปด้วยเหรอฟิล์มจะไปเยี่ยมยายทวดด้วยเหรอ
การบ้าน
มันจะไปวันหลัง
ไปทำ ไอ้ ธุระก่อน
ไปพร้อมแม่ก็ได้
แม่ยังไม่แน่ใจว่าวันไหน
โอเคไปหาน้องไป let's go อ่าพี่ฟิล์มมาแล้วนี่ได้อะไรด้วยมาให้กินนี่ ได้กล้วยโอ้ ดีจังเลย วันนี้พี่ฟิล์มเขาจะกลับบ้านแต่วันนะ อ่าเขามีธุระต้องไป ซักเสื้อผ้าซักอะไรเขา เหมือนรู้นะครับสุพรรษารู้ ว่าสิพี่ฟิล์ม จะกลับบ้านวันไหนมาวันไหนนะครับผม คุณพ่อก็แบ่งเวลาให้นะครับ โดยการที่ ไปรับมานะครับ วันพุธไปรับมาครั้งหนึ่งนะครับผมอาทิตย์ อาทิตย์หนึ่งเนี่ยวันพุธจะรับมาครั้งหนึ่งนะครับมาวันหนึ่งมาหาสุพรรษา แล้วก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับผม ให้มาอยู่ด้วยกันมาเล่นด้วยกันนะครับ พี่ฟิล์มเขาจะไปโรงเรียนแล้วหนูก็ เล่นกับพี่จิก่อน ก็ได้คุยกันกับน้องฟิล์มนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ไปโรงเรียนทุกวัน เป็นอย่างไร อยากเรียนเป็นอะไร เป็นสัตวแพทย์ก็ดีเนาะถ้าเป็นไปได้ ได้มารักษา ช้าง ป่วยช้างอะไรให้ พี่น้องชาวช้างถ้าเป็นไปได้ครับผม แต่ไม่ไหวก็ไม่เป็นไรครับ ขอให้เป็นคนดี ของ เอฟ ซี และสังคมก็พอแล้วครับผม ความรักที่สุพรรษากับ น้องฟิล์มมีให้กันนะครับผม ยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดนะครับ เป็นภาพที่น่ารักมากครับผม ประทับอกประทับใจนะครับผม ดูแล้วก็อมยิ้ม ชื่นตาชื่นใจนะครับ รักต่างสายพันธุ์ พี่ฟิล์มก็จะกลับบ้านไปทำธุระ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ เราก็ ให้ท่านผู้ชมรับชมรับฟังกันเพียงแค่นี้นะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้น้องฟิล์มกับสุพรรษาด้วยนะครับผม เราก็จะได้ตั้งใจทำคลิป ออกมาให้ทุกท่าน ทุกคนได้รับชมกันนะครับ อย่างมีความสุขนะครับผมสนุกสนานกันไปนะครับวันนี้พวกเราก็ต้องขอกล่าวคำว่านะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ